สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นภาพวาดของเจ้านางจุฬาลักษณ์มณีนาคินีนะคะ พระราชนัดดาพญาเทวนาคราช และพระราชธิดาของพญาจันทคุปต์นาคราช กับพระนางแก้วรัศมีจันทานาคินี พระนางนั้นเป็นพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะ เมื่อเติบโตเป็นสาวก็มีพระสิริโฉมงดงาม ร่างมนุษย์นั้นสวยอรชร ใบหน้าเรียวเล็ก ดวงตาคมโต ริมฝีปากแดง ผมยาวสลวย ร่างพญานาคนั้นเป็นสีม่วงมะปราง เป็นนาคบริวารของพระแม่รัศมี ช่วยดูแลปกป้องมนุษย์ที่บูชาพระแม่เจ้า วันหนึ่ง มีเด็กสาวนามว่าโสธา เป็นเด็กหญิงตัวน้อยที่มากราบไหว้พระแม่เจ้า ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เป็นประจำ นางนาคีจุฬาลักษณ์มณีก็เมตตา และคอยคุ้มครองดูแลโสธาอยู่มิได้ห่าง จนโสธาเติบโตเป็นสาว แล้วได้แต่งงาน ก็ได้มาขอพรกับรูปปั้นพระแม่รัศมี ที่พระนางนาคีจุฬาลักษณ์มณีสถิตอยู่ นางนั้นได้ขอพรว่า เมื่อใดที่ครอบครัวของนางเกิดอันตราย ขอให้พระแม่เจ้าโปรดช่วยเหลือให้พ้นภัย ซึ่งนางก็ได้รับพรนั้น และเมื่อวันเวลาผ่านไป นางโสธาก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาว นามว่าวิธาดา วันหนึ่ง หนูน้อยวิธาดาได้ถูกงูพิษกัด นางโสธาก็ได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนา นางนาคีจุฬาลักษณ์มณีก็เกิดสงสาร บวกกับพรที่เคยให้ไว้ ท่านจึงจำเป็นจะต้องแอบขโมยเพชรมณีสีแดงของพระแม่รัศมี ที่มีอานุภาพในการชุบชีวิตสรรพสิ่งมาช่วยเหลือเด็กน้อย แต่นั่นก็ถือเป็นความผิดครั้งใหญ่ การขโมยของพระแม่เจ้าไม่พ้นสายตาของพระมารดาผู้ให้กำเนิดไปได้ ท่านแอบมาเห็นและจับได้จึงโกรธเกรี้ยวและทรงลงโทษนาง นางถูกเนรเทศและทำให้สิ้นฤทธิ์ลง นางกลายเป็นวิญญาณเล่ร่อนไปตามป่าตามเขาอย่างอ่อนแรง จนได้มาพบกับปู่ฤาษีเจ้าสมิงพราย ผู้เคยเป็นครูบาอาจารย์มาแต่อดีต ก็ได้ช่วยเนรมิตร่างให้เป็นหญิงสาวชาวบ้านมิต้องเป็นวิญญาณเล่ร่อนอีกต่อไป ต่อมาพระนางได้พบกับพราหมณ์หนุ่มนามว่าทันผา เป็นพราหมณ์และเป็นหมอยารักษาผู้คน นางนาคีจุฬาลักษณ์มณีเกิดความนับถือพราหมณ์ทันผาเป็นอย่างมาก จึงได้อาสาเป็นผู้ช่วย และไม่นานนัก บุพเพสันนิวาสก็ได้บังเกิดขึ้น นางได้เกิดนิมิตว่าอดีตนั้นเคยเป็นคู่ครองกันมาก่อน ต่อมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ได้พัฒนาขึ้น จนได้เข้าพิธีแต่งงานกันอย่างเรียบง่าย และมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน ซึ่งต่อมาบุตรชายนั้นก็ได้ออกบวช วันหนึ่ง นางนาคีจุฬาลักษณ์มณีได้พบกับพญาภุชงค์นาคราช ด้วยฤทธิ์ของพญาภุชงค์นาคราชทำให้นางนาคีนั้นเกิดฟื้นคืนความจำและจดจำเรื่องราวต่างๆได้ พญาภุชงค์นาคราชรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ด้วยญาณ ก็เกิดความสงสารจึงได้ให้ไปขอขมาพระมารดา เมื่อพระนางได้ไปขอขมาพระมารดา พระมารดาก็ทรงพระทัยอ่อนและเห็นว่านางได้รับโทษเพียงพอแล้ว จึงได้คืนร่างและฤทธิ์ของพญานาคให้กับนาง แต่นางนาคีจุฬาลักษณ์มณียังคงมีจิตใจรักมั่นในคนรัก มิอาจแยกจากกันได้ จึงขอกลับไปใช้ชีวิตมนุษย์ เพื่อดูแลสวามีและบุตรของตนตามเดิม และได้ขอให้พระมารดาคอยดูแลตนและติดตามอยู่มิได้ขาด ทุกภพชาติในมนุษย์ อย่าได้เกิดอันตรายและความยากลำบาก ซึ่งพระมารดาก็ให้พรนั้นกับนาง ค่ะ นี่เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่ให้อาจารย์ทำการวาดและสื่อองค์ในอดีตชาติของเขาให้ เหตุใดจึงมีความผูกพันกับพญานาค เหตุใดจึงมีความทรงจำแบบที่ไม่เคยมีใครสามารถให้คำตอบเขาได้มาก่อน อาจารย์ได้ทำการเข้าสมาธิและสื่อเรื่องราวในอดีต อย่างไรแล้วเมื่อเรามาเกิดเป็นมนุษย์แล้วนะคะ ให้เราหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้ ปัจจุบันนั้นมาจากอดีต และอนาคตก็มาจากปัจจุบัน ผู้ที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราในอนาคตได้ก็คือตัวเราในปัจจุบันนั่นเองค่ะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพญายินดีที่ได้ทำการสื่อให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ ฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วกดแชร์คลิปให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ